ครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็ <coughs> จะพามาประกอบนะครับ ชุดโคมไฟท้ายของ เอ็ม ห้าพัน นะครับ ผมรถไถคูโบต้านะครับ
พูดได้แต่พี่จะไปตัดเสียง
นี่ครับก็ หลอดใหม่นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ชุดโคมตัวนี้ก็ อยู่ที่ประมาณ <coughs> น่าจะพันกว่าบาทนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะมีน็อตสองตัวนะครับ เรายัดเข้าไปเลยนะครับ มันจะมีน็อตเนี่ยครับ ตัวนี้สองตัวนะครับ จะยัดอย่างนี้แล้วครับข้างในก็จะเป็นสายนะครับแต่ขั้นตอนแรกนะครับ
น็อตตรงนี้ อ่าสองตัว
มันมาอย่างนี้เราจะ
ต้องหมุนออกก่อนไหม
มันออกก่อนเลย
ถอด คลายน็อตนะครับตัวนี้นะครับ
เออต้องหมุนออกก่อน
ขยับเข้าไปข้างในก่อนนะครับ เพราะว่าไอตัวเดือยที่มันติดกับโคมข้างในนะครับมันจะเป็นตัว
ลองโดดแตกไหมโหลดมีโอกาสหลุดไหม
ไม่มี
ทองเหลือง
อืม
นะครับชุดทองเหลืองนะครับ
จริงเหรอแมน
จริงเพราะเพราะผมได้ไม่
มันคนละส่วน
แต่ยังไงเดี๋ยว
ได้หมุนออกออกหมดไง
มีโอกาส
อ๋อ
ผมจะจะให้มันแค่
ได้ถอด นะครับ ตัวนี้ดูแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะถอดนะครับ
หน้าผิวนี้ไง
อ่าแต่ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวติดโคมใช่ไหม
ให้เพื่อนๆดูนะครับว่าข้างในเนี้ยมันเป็นหลอด
ใช่จ้ะ
ลองหมุนออกดูให้
ลักษณะแบบไหนมัน
ให้เป็นเฟนเขาเห็นนะ
มีอะไรบ้างอยู่ข้างในนะครับเพื่อน
อ่ะมานั่งดู
ครับ ตัวนี้มันก็จะมีสามเส้นนะครับ มันก็จะเป็นสายไฟนะครับแล้วก็จะเป็นสายดินหนึ่งเส้นนะครับ
ดูให้ ดูให้จำ
ประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ข้างในมีอะไรบ้าง นะครับ
หมุนออกเลยใช่ไหม
ก็มันจะมีช่องอของหลอดอยู่สองช่องนะครับ ข้างในนี้นะครับ ก็หมุนน็อตนี้ออกนะครับ เวลายึดติดก็น็อตสองตัวแค่นี้นะครับ ยึดติดกับโคมง่ายๆเลย
แล้วถ้าเปลี่ยนแต่หลอดอ่ะ
นะครับ มาดูครับเพื่อนๆครับข้างใน
มันไม่มีโครงอ่ะ
อ๋อ
โครงมันพังหมดอาจารย์
ก็ค่อยๆแง้มนะครับเนาะก็
ซึ่งอยู่ที่ก่อน
ดีๆมันอายเลย
แงะออกมาก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็แค่ค่อยๆแง้มออกมา
เอา
ตัดไปข้างเดียว
นี่ครับ นะครับ ปรากฏว่ามันจะมีแค่
ไม่เป็นตื่นลงเร็วอีเมล
หลอดข้างในนะครับ แค่หนึ่งดวงนะครับ ส่วนช่องนี้นะครับมันจะเป็น
เฮ้ยอันนี้อันนี้หลอดหลอดอะไรนะ
ช่องเปล่าไว้
โอ้มันไม่มีมันมี
ไปดูฝั่งนู้นดิ
นะครับเพื่อนๆนะครับเนี่ยมัน
ครั้งเดียว
เออไปดูฝั่งนู้นดิ
จะมีแค่ ตรงนี้นะครับเพื่อนๆ
เหมือนกันเหมือนกัน
เนาะนะครับ เราก็จะ
รอ
มันทำโลก
เออ
มันทำให้
ไม่
ทำงาน
สาย
ถือจริงถ้าถามว่ามันใส่สองหลอดได้ไหมได้นะ
ประกอบ อันนี้ผมถอดมานะครับโดด แกะ
ได้
เออ
มันทำเผื่อแล้ว
มาใหม่จาก
อ่ะโอเคใส่เค
ศูนย์นะครับ จะเป็นประมาณนี้
นี่ไงถ้าไม่ถอดพี่เองก็ไม่รู้นะเมน
เรื่องผมคิดว่าสายนี้วิ่งเข้าทางนั้น
นะครับ เดี๋ยวก็จะทำการประกอบนะครับ อันนี้ อันนี้ผมถอดให้เพื่อนๆดูเฉยๆนะครับเนาะ
มันใส่สองหลอดได้แต่ว่ามัน มีให้หลอดเดียวนะ
ว่าจะมันมันจะเป็น
ครับ
จริงก็บอกว่า
ลักษณะนี้นะครับ
จริงไงจ๊ะ
อืมเองต้องไปถอดดูคันที่มัน
ประกอบก็หมุนให้ถูกข้างนะครับ แล้วก็ประกบใส่นะครับ
นั่นนะ
แล้วก็น็อต
ใช่ไหม
สองตัว
ลืมเลย
นะครับ ยัดเข้าไปแค่นั้นเองนะครับพวกน็อตสองตัวนี้จะเป็นตัวประกบ
จะมีน็อตยึดสองตัวนี้เนาะเดี๋ยวพี่ดู
เข้าไปกับไอตัวโคมไฟท้ายด้วยนะครับ
ครับผม
นี้ นี่ครับ มันจะมีชุดทองเหลืองตรงนี้นะครับ
อ่ะ
เนี่ยแล้วก็จะหมุนเข้านะครับ แล้วก็ไปเสียบสายข้างในนะครับสามเส้น นะครับ มันจะบังคับอยู่แล้วนะครับ สายข้างในสามเส้นเนี่ยเนี่ยครับ มันจะโผล่มาอย่างนี้ นะครับง่ายๆครับ ใครก็ทำได้นะครับตัวนี้เนาะนะครับ
เอามือนี่เอา
ตัวนี้เป็นชุดโคมไฟเบิกศูนย์ครับตัวนี้นะของแท้เบิกศูนย์เลย
ใส่ตัวนี้ กองมา
ตัวนี้ก็จะหมุนเข้านะครับทั้งสองข้างนะครับค่อยๆหมุนนะครับ
ตกแต่
ก็เวลาเราหมุนน็อตพวกนี้นะครับ เวลาอ่ามัน ตึงมือนะครับ หรือมัน มันฝืดนะครับ ก็ให้เราคลายออกใหม่แล้วหมุนเข้าไปใหม่นะครับ เพราะบางครั้งมันอาจจะทำให้ ไปขัดนะครับ กับตัวน็อตนะครับ มันทำให้น็อต
เอาให้ออก
ปีนเกลียวนะครับอาจจะเสียหายได้ นะครับ เพราะบางครั้งตัวนี้คือผมเปลี่ยนทั้งโคมไฟใหม่แล้วก็ไอตัวสีส้มๆใหม่ นะครับ มันก็เลยลื่นนะครับ แต่บางครั้งเราถอดออกมามันจะอาจจะขึ้นสนิมนะครับ เราก็ต้องฉีดน้ำยา นะครับพวกสเปรย์หล่อลื่นพวกอะไรไว้นะครับ ตัวนี้นะครับ ป้องกันไม่ให้มันขึ้นสนิมนะครับ มันจะช่วยได้เยอะนะครับสำหรับเวลาเราถอดประกอบนะครับชิ้นงาน นี่ครับเราก็จะรัดให้แน่นนะครับพอตึงมือนะครับไม่ต้องไปแน่นมากนะครับถ้าแน่นมากนะครับหลอดมันจะเบียดนะครับอาจแตกได้ นะครับแล้วก็โยกดูนะครับอย่าให้มันขยับหลุดนะครับตัวนี้ ครับหลังจากนั้นแล้วก็จะ
แม่นสายขาดอยู่เส้นหนึ่งแล้ว
ใส่สายนะครับเสียบสายเข้าไปนะครับนะครับนี่ครับจะเป็นสามเส้นนะครับ
ใช่ไหม
ใช่ใช่
สายสีดำก็ตรงสีมันจะเป็น
จะติดได้ไง
เดี๋ยวลองฟังดู
อ่าเทปสีอยู่นะครับจริงๆ
ไม่แม่นเก่ง
นะครับแต่ถ้าเดิมๆกับรถนะครับบางทีมันจะพันสายเข้ามานะครับรัดแน่นนะครับบางครั้งตัวนี้เราก็
ไม่คิดโง่นะ
ต้องทำการนะครับปอกปอกชุดตัวสายไฟออกก่อนนะครับมันจะเห็นโค้ดสีอย่างนี้นะครับแต่ถ้ามันขาดมันอะไรก็ทำการแก้ไขนะครับตรงนี้ก็ ง่ายๆนะครับจิ้มเสร็จนะครับจิ้มเสร็จแล้วก่อนที่เราจะไปเก็บสายไฟให้เรียบร้อยนะครับก็ให้เราลองไปเปิดดูก่อน นะครับเพราะบางครั้งเราเปิดแล้วนะครับมันจะใช้งานไม่
ไอพี่อ่ะ
อืม
ได้นะครับเหมือนตัวนี้ก็ใช้งานได้นะเป็นไหมครับมันจะติดแค่ประมาณนี้
มีไฟเดียวจริงบ่
ใช่ใช่
นะครับวิธี
น่าจะ
ตัวนี้ไม่มี
การ
มีไอเดียว
ประกอบชุดโคมไฟก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนนะครับยังไงก็
เออมันเป็นไงวะ
ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์นะครับก็
ไอพี่อ่ะ
อืม
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อนครับสวัสดีครับ
มีไฟเดียวจริงบ่
ใช่ใช่ น่าจะมีไอเดียว
ตัวนี้ไม่มี เออมันเป็นไงวะ
จานลองจานลองเหยียบเบรกดูให้ผมเหยียบเบรกดูไหม
อืมไป